สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดแฟชั่นลิซ่าลลิษา เว่อร์ไปไหมสวมเสื้อยืดตัวละแสน เป็นไอดอลสาวที่แต่งตัวแบบไหนก็ดูปังอยู่เสมอสำหรับลิซ่าblackpink หรือลลิษามโนบาล ซึ่งหากใครที่ติดตามในอินสตาแกรมก็จะเห็นเจ้าตัวคอยอัปเดตภาพใหม่ๆมาให้ชมกันตลอด โดยเฉพาะแบรนด์เสื้อผ้าต่างๆ ที่ขยันส่งเสื้อผ้าสวยๆมาให้กับสาวคนนี้ โดย Facebook Lisa Style ซึ่งเป็นเพจที่คอยอัปเดตแฟชั่นการแต่งตัวของสาวลิซ่า ก็มักจะคอยแจกแจงราคาเสื้อผ้าที่เจ้าตัวใส่อยู่ตลอด ซึ่งในงานแฟชั่นโชว์ Men's Paris Fashion Week ของแบรนด์เซลีน ทางเพจก็ไม่พลาดที่จะเผยแพร่ข้อมูล ให้บรรดาขาส่องทราบเช่นกัน เสื้อยืด Celine Printed Jersey ราคา 390 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 11,900 บาท สร้อยคอ Alphabet M Necklace ราคา 445 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 13,600 บาท ต่างหู Chain Triumph Hoops ราคา 590 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 18,000 บาท กระเป๋า Medium Triumph Bag ราคา 7,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 214,300 บาท แหวน Floral Cross Ring ราคา 5,574 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 170,600 บาท นาฬิกาโรเล็กซ์รุ่น Datejust 31 ราคา 31,550 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 966,000 บาท กำไล Cartier รุ่น Love Bracelet SM ราคา 4,050 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 124,000 บาท กำไล Cartier รุ่น Just Ankou ราคา 11,800 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 361,200 บาท กางเกง The Ragged Press Strip Skater Jeans ราคา 55 ปอนด์หรือประมาณ 2,000 บาท รวมมูลค่าทั้งสิ้นกว่า 1,881,600 บาท เห็นแต่งตัวชิลๆสบายๆแบบนี้ แต่ราคาไม่เบาเลยจริงๆครับ
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก amazingideas.com ขอบคุณครับ